เพราะว่าพัฒเกิดมาอายุ50ปีแล้วบ่เคยเจอแบบนี้จักเทื่อครับน้ำเพราะว่าน้ำ
ครับครับครับ
จักแล้วบ่มีปัญญาแหละ
บ่ท่วมหลายบ่
ท่วมเบิด
ท่วมหมด
เลย
อา
พุทธศักราช 2556 เป็นปีที่เกิดมหาอุทกภัยครั้งรุนแรงที่สุดในรอบประวัติศาสตร์ ของพื้นที่ตำบลไร่ใต้ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี 14 หมู่บ้าน ในทั้งหมด 15 หมู่บ้าน และชาวบ้านกว่า 1,200 ครอบครัว ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
เห็นหลายอยู่บ่ท่วมปานนี้
บ่ท่วมสูงปานนี้
บ่มีจักเทื่อ เฮาก็เทื่อนี่แต่หลายกว่าหมู่
ครับ
แต่หลายกว่าหมู่ มันไล่
อา
มันเกิดมา84ปีแล้วเลยนี่
อืมๆ
แต่ว่าเห็นซำนั้น
อืม
แต่เป็นหนุ่มเป็นบ่าวก็เห็นมันบ่หลายปานนี้
ปีนี้ถือว่ารุนแรงมากครับน้ำ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของ อำเภอพิบูลตำบลไร่ใต้
ครับ
ระดับน้ำได้เพิ่มปริมาณขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงวันที่ 23 ถึง 24 กันยายน ทำให้ชาวบ้านต้องรีบขนย้ายสิ่งของไปอยู่ในที่สูง ทั้งการขนขึ้นบนชั้น2ของบ้าน และอพยพไปอยู่ในพื้นที่สูงที่น้ำยังท่วมไม่ถึง ที่ลำบากมากกว่านั้น คือระบบไฟฟ้า สัญญาณโทรศัพท์ รวมถึงน้ำประปาภายในชุมชน ส่วนมากถูกตัดขาด ทำให้การสื่อสารและการบรรเทาทุกข์เป็นไปอย่างยากลำบาก โดยเฉพาะในช่วง 2-3 วันแรกที่ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาช่วยเหลือ
ไอ้วันที่มันท่วมจริงๆเนี่ยคือ มันมาวันเดียว
อา
แล้วมันก็ ท่วมเลย
ครับ
สองวันจะมีปัญหามากช่วงที่น้ำขึ้นเยอะๆฝนตกด้วย ฝนตกหนักวันนั้นจะ ถือว่าเป็นอุปสรรคมากเลยคือมันไม่เคยท่วมไง
ครับ
ในรอบ100 ปีขึ้นมาประวัติศาสตร์ถามคนเฒ่าคนแก่ก็ไม่มีใครคาดคิดก็คิดว่ามันแค่นี้แหละ
ประวัติศาสตร์
เดี๋ยวมันก็ลงพอมันมาจริงๆแล้วมันเอาไม่ได้ซะแล้ว
อา
ครับ
แม้ว่าหลังจากนั้นจะเริ่มมีหน่วยงานจากภายนอกเข้ามาสนับสนุนทั้งเรือท้องแบนรถพยาบาลเคลื่อนที่และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆที่ทำให้ชาวบ้านอุ่นใจมากขึ้น และระดับน้ำได้เริ่มลดลงจนเกือบจะเข้าสู่ภาวะปกติ รวมถึงการระดมความช่วยเหลือเพื่อเยียวยาในช่วงหลังน้ำท่วม แต่ก็คงเทียบไม่ได้กับความเสียหายที่เกิดขึ้น ทั้งสภาพบ้านเรือนในชุมชน ที่ข้าวของหลายชิ้นชำรุด และลอยไปกับน้ำที่หนักมากกว่านั้นคือ พืชผลทางการเกษตร ทั้งที่นาและสวนที่เป็นรายได้หลักของชุมชน หายไปในพริบตา
32ไร่
32ไร่เนาะครับ
ม่วนเฮ็ดนี่แต่ม่วนเป็น ได้ ดำไปนี่
ส่วนมากเป็นว่านหรือดำครับตา
ดำเครื่องหนึ่ง บานเครื่องหนึ่ง ความรู้สึกที่แดงบ่ ห่วย บางวัน
น้ำท่วม
น้ำท่วมมาเห็นเขาตายนี่บ่ นอนบ่หลับวาง3คืนพุ่นเดียว
ครับ
นอนบ่เต็มที่ <laughs> นอนไหนก็คือ เพราะว่าที่ไปหาไสเนาะกินปีนี้เพราะว่ามันบ่เคยท่วมคักปานจักเทื่อก็คือต่อมัน
แล้ว มันเป็นอะไรครับมัน
เฮ็ดจังได๋มันก็ท่วมที่เบิดน่ะตัวนี้ทั้งพุ่นก็เบิด โน่นนะวานนี้บ่ขามมาซั่น แต่เขาเคยเก็บขามหวานขายนี่หมดนะ ท่วมมันก็บ่แม่นท่วมมันก็เสียหายไปเลย น้ำบมไปมันได้ตายไปมันหั่น มองพ่อสิได้คือต่อนะ ก็เลยบ่มีแนวสิคือต่อเลยปีนี้ <laughs> ไอ้สิไปเอารายได้เด้อ ตัวสิขึ้นได้
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในพื้นที่ที่ไม่เคยเกิดปรากฏการณ์ในลักษณะเช่นนี้มาก่อน ทั้งหมด อาจสะท้อนและเป็นบทเรียนให้กับชุมชนในหลายๆด้าน ทั้งระบบการสื่อสารเพื่อเตือนภัยกับหน่วยงานภายนอก การช่วยเหลือในช่วงที่น้ำกำลังท่วม และรวมถึงการเยียวยาหลังน้ำลดทั้งในชุมชนและพื้นที่ทางการเกษตร ให้เป็นแนวทางในการจัดการที่เป็นระบบเพื่อรองรับภัยทางธรรมชาติ หากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกครั้งในอนาคต